สวัสดีครับนะสวัสดีผ่านทางช่องสมหมาย ชาแนลครับผมนะยินดีต้อนรับ ทุกท่านเลยแล้วกัน วันนี้คนที่ชอบหนังกลางแปลงครับผมนะติดตามช่องผมวันนี้ผมจะพามาชม New อรัญภาพยนตร์ครับผมนะ วันนี้ลงงานอุปสมบทครับผมนะ วันนี้คืนวันที่เจ็ด มีนาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางานปีนี้ครับผม New อรัญภาพยนตร์ออกบ่อยนะ วันนี้ผมก็รับหน้าที่นะครับ พลขับครับผมนะขับรถมาแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ นะตั้งตู้ เช็คระบบเสียง วันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะบรรยากาศ นะช่วงค่ำครับผมนะก่อนลองเครื่องเสียงนะเช็คระบบไฟ นะไฟแสงสีนี่ชุดใหม่ครับผมนะไฟข้างจอ ชุดใหม่นะเสียงกลางก็ชุดใหม่ กลาง ข้างละสิบสองดอกครับผมนะ ดอกสิบสองนิ้ว ด้านบนจะเป็นฮอนนะครับผม นะจอสิบสองเมตร ไฟ รูปค้างคาวนะครับ ถือว่าอีกหน่วยหนึ่งครับผมที่กำลังมาแรงครับผมของจังหวัดบุรีรัมย์ ใช้ไฟบีมนะครับผมสองตัวครับผมบีม วันนี้ก็มอบความสุขความสำราญใจกับดีเจหนุ่มครับผมนะวันนี้ แฟนบ้านสยามันกันแน่นอนนะ จอสิบสองเมตรนี่จะสูงสี่ชั้นนะครับผมสูงสี่ชั้น ยาวสิบสองเมตร ความสูงก็น่าจะ หกเมตรเจ็ดเมตรครับผมนะประมาณเจ็ดเมตร ความสูงต่อชั้นหนึ่งก็ประมาณ เมตรหกสิบครับผมเมตรหกสิบ รวมๆก็เกือบเจ็ดเมตรครับผม ยาวสิบสองเมตร วันนี้ก็เป็นคืนที่สองนะครับนะเมื่อคืนมีมาลงหนึ่งจอครับผม เมื่อคืนลง หนังหนึ่งจอกับรถแห่หนึ่งคัน วันนี้ก็รถแห่ตอนเช้าครับผมนะวิทยาซาว กลางคืนก็ชมภาพยนตร์ต่อนะ เจ้าภาพนะใจปล้ำจริงๆนะจ้างหนังสองจอ กับรถแห่สองคันนะ แต่คนละวันนะผมนะวันที่หกกับวันที่เจ็ดนะ เดี๋ยวพาชมขุมพลังครับผมนะทีมงานนิวรันภาพยนตร์ มีอะไรแปลกใหม่เดี๋ยวเราชมพร้อมๆกันนะครับ วันนี้เสียงกลางเราใช้สามแท่นครับผมนะ อันนี้เป็น เอส เอ อี ครับผมนะสามพันหก ที เอ็กซ์ กับ Microtech ครับผม เอ็ม ที สี่พันแปด สี่ channel นะเล่นเสียงกลาง เสียงแหลมก็ใช้ เอส เอ อี นะสามพันหก สองแท่น Power Base ใช้ขุมพลังทาร์ปนะครับนะทาร์ปเมกาเก้าพันสอง สามแท่นนะครับ mix เป็นนะ Soundcraft ครับผมนะ บรรยากาศรวมๆนะวันนี้ก็พาชมบรรยากาศแล้วกันนะงานหนังกลางแปลง สนใจก็เบอร์โทรครับผม ศูนย์ แปด เจ็ดนะ สอง ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง New อรัญภาพยนตร์ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะฝากไปด้วยน้องใหม่เมืองบุรีรัมย์ ความดังความมันความสะใจครับผมนะ New อรัญภาพยนตร์มีให้แน่นอน บริหารงานโดยป๋าเลิศนะป๋าใหญ่ใจสปอร์ตนะอยู่บ้านสยาตำบลบัวทองครับผม นะราคาก็เริ่มต้น หลักพันนะผมนะ พันปลายปลายครับผมเริ่มต้นที่ อ่าเก้าพันนะผม สตาร์ทที่เก้าพัน นะสตาร์ทเก้าพันก็ตามระยะทางครับผมถ้าไกลก็คิดราคาเพิ่มครับผมนะตามระยะทาง กับชุดนี้ครับผมลำโพงชุดนี้แต่ชุดใหญ่ก็มีนะครับผมนะหมื่นขึ้น หมื่นต้นๆครับผมนะ อ่ากระแสไฟก็เป็น ไฟบ้านนะผม นะหมื่นหมื่นต้นๆได้จอใหญ่กับตู้ลำโพงชุดใหญ่ครับผม ที่บรรยากาศฝากเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมนะเดี๋ยวฝาก หนังกลางแปลงหน่วยนี้ด้วยแล้วกันครับนะ